ห่วย เผลอคราวเดียวหนึ่งคือเดิกไวแท้วะ
บ่แม่นไก่สิขัน บ่แม่นไก่ อัน ไก่สิขันกกแล้วบ่บัดนี้
บ่แม่นไก่ใกล้สิขันกกแล้วบ่บัดนี้
นะ เดี๋ยวหลายว่าไปนั่งไป
เข้าไปใกล้แม่ ให้ได้บ่
เอาไมค์เข้าไปใกล้เจ้าอีกหน่อย
ไป เผลอคราวเดียวนึงก็เดิกไวแล้ววะ บ่แม่นไก่สิขันกกแล้วบ่จักหน่อยนี่ เผลอคราวเดียวคือเดิกไวแล้ววะ
ห่วย เผลอคราวเดียวคือเดิกไวแท้วะ บ่แม่นไก่ใกล้สิขันกกแล้วบ่
บ่แม่นไก่สิขันกกแล้วบ่บัดนี้
บ่แม่นไก่ใกล้สิขันกกแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> มื้ออื่นมาเลยลืมอีกแล้วผม <laughs> เห็นงานเลยเป็นบาง <laughs> เป็นบางหน้า
แม่นอยู่ดอกเนาะ คันมีแนวเว้าแนวจากันก็ลืมเวลาไปเนาะ นั่นอยู่ดอกเนาะ
แม่นอยู่ดอกเนาะ คันมีแนวเว้าแนวจากันก็ลืมเวลาไปเนาะ
แม่นอยู่ดอกเนาะ เอา
แม่นอยู่ดอกเนาะ คันมีแนวเว้าแนวจากัน คันมีแนวเว้าแนวจากันก็ลืมเวลาไปเนาะ
เอา มาใส่นี่ เอามา ซ้ำอีกก้อน ใส่บ้าง ใส่บ้าง ใส่บ้างเลย
คือเสียงอย่างไรวะ
เจ้าคิดว่าจั่งใดบัดนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไปบัดนี้
เจ้าคิดว่าจั่งใดบาดนี้ เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไป พ่อใหญ่ฮีโน่
เจ้าคิดว่าจั่งใดบัดนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่
คอนโทรล Z นะ
กันแล้ว เจ้าคิดว่าจั่งใดบัดนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไปบัดนี้
เจ้าคิดว่าจั่งใดบาดนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไป
เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไปบัดนี้
เจ้าสิเอาจั่งใดต่อไปบาดนี้ บรรยากาศในห้องอัดครับ
แก้เสียเคราะห์ผูกคอต่อแขนมีบ่มีอยู่ผู้หนึ่งเป็นบ้านไม่เสาลงหลุมกับแม่นเพิ่นแล้วว่าติ
ขึ้นบ้านใหม่เสาลงหลุมกับแม่นเพิ่นละวะติ
อืมไก่ขันกก
ไก่ขันกก
เอาหมากะมาบาดนี่
เอา หมากะมาบาดนี้ <laughs> มีเสียงหอนด้วย
แม่มึงไก่ขันกกพอดีเฮาย่างบ่ทันได้วิดป่าช้าเด้นี่แม่น
แม่มึงไก่ขันกกพอดี เฮาย่างบ่ทันหวิดป่าช้าเด้นี่
แม่นอยู่บ่เสี่ยว
โอ้ยเดี๋ยว
แม่นอยู่บ่เสี่ยวแม่น
แม่นอยู่บ่เสี่ยว แม่น ว่ามันขาดไปอยู่บ่
มันเวียนกันครับ
มีคำใดต่ออยู่บ่ สิว่าขาดไปเพิ่นสิว่าเดะ
เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อน มันหมายความว่าคือว่าจั่งซี้เนาะแม่นบ่
เออมันอาจสิขาดไปครับต้องเดไปฟังทางหน้าเนาะ เอา หมากะมาบาดนี้ แม่มึงไก่ขันกกพอดี เฮาย่างบ่ทันหวิดป่าช้าเด้นี่ แม่นอยู่บ่เสี่ยว แม่น
เอ้าคือว่าจั่งซี้วะ
แสดงว่ามันเป็นของคำของคนอื่น
เดี๋ยว มันต้องเป็นคำทุย
ว่า
ต้องเป็นคำทุยครับพี่ฮีโน่ ใส่ผิดนี่หว่า เดี๋ยวนะ
ไปบ่โตไม้ซั่น
ครับเดี๋ยวผมฟังกันแป๊บนึง แม่นอยู่บ่เสี่ยว
ตั้งหลักไหม
แม่นอยู่บ่เสี่ยวต้องเป็นพี่ฮีโน่ถาม
ตั้งหลักซะก่อน
ครับเดี๋ยวตั้งหลักแป๊บนึง แม่นอยู่บ่เสี่ยว แม่นต้องทุย เออ
แม่นบ่เปิดฟังไป
แม่นครับเดี๋ยวพ่อใหญ่สาเราอยู่บอก
เอา หมากะมาบาดนี่ แม่มึงไก่ขันกกพอดี เฮาย่างบ่ทันหวิดป่าช้าเด้นี่
บัดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่สิถามบัดนี้ โอ้ยเปิดโหมดตัวนี้
แม่นบ่เสี่ยว
แม่นอยู่บ่เสี่ยว
แม่น
นี่ บ่แม่นแม่นอยู่บ่เสี่ยวต้องให้ฮีโน่เว้า เขาให้ผมตอบว่าแม่นคือที่เรียกว่าสิบ่เดียว บ่เข้าใจความหมายนี่เลย เอาไปข้ามไมค์กันตัวนี้เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อน นี่ ใส่นี่ไปก่อน ตัวนี้มันมีปัญหาเนี่ยใส่ไป
ไปไปสั่นฟ้าวย่างบ่มีหยังดอก
ไปไปสันฟ้าวย่างบ่มีหยังดอก
แต่บ่มีไผปลุกมันขึ้นมาอีก
คันบ่มีไผปลูกมันขึ้นมาอีกหั่น
ปิดอะไรผมนะยี่สาปิดตัวนั้นนะผมนะปิดโทรศัพท์ผมนะบ่ต้องอัดตัวนี้พอแล้ว ตัดแล้ว
บังเอิญหมอผีมีแนวที่ใช้งานมันอีกเด้สั่น ก็จังว่ากันตัวใช่ล่ะมันย่างมาแต่ทางไหนล่ะตุ้ย ก็จังว่ากันตัวใช่ล่ะมันย่างมาแต่ทางไหนล่ะตุ้ย
ก็จังว่ากันตัว ไสล่ะเฮาย่างมาแต่ทางใดล่ะซุยทุย ไสล่ะเฮาย่างมาแต่ทางใดล่ะทุย
ไปไปสั่นเอาไปไปย่าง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 
ไปไปสันเฮาไปไปไปย่างย่างย่าง
โอ้ยจะย่างเร็วละแม่ล่ะถ่าแน่ถ่าแน่
ห่วยอย่าย่างเร็วไหลแม่วะ ห่วยอย่าย่างเร็วไหลแม่ล่ะถ่าแน่ถ่าแน่ <laughs> อย่าหลงทางกันเด้
เจ้าก็จะย่างซ่าเลยแม่ย่างเร็วๆเอาไว้โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
หืม
ว่าย
หืม ว้าย <laughs> กับห่วย
อัน
ไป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 เลียนเลียนเลียนมา
ไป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 แลนแลนแลน <laughs> เจอแล้วพากันแลนละ
ข้างหน้านี่ก็มีป้ายซาแล้วไอ้ไปไปไป
หืมแม่
ว่าอะไรวะ เสียงทับเศร้าพอดีแล้วเด้อ
แม่
ปิดเสียงเศร้าเหรอ โมบเสียงเศร้าไว้
มุดตัวนี้ไปเนาะ มันตัวนี้ว่ามันดังมึง
แมน
แม่มึงมาไว้เถอะวะ
แม่มึงมาไว้เถอะวะ เอาปิดมุดไว้ก็ได้
แม่มึงมาไว้เถอะวะ มาแล้วครับมาแล้ว <laughs>
ไปไป
แม่มึงมาอีหลีเว้ยหมอทำหมดเลย
แม่มึงมาอีหลีเว้ย
มันสิมาฟันหน้าผากเจ้าแล้ว
มันสิมาฟันหน้าผากเจ้าหันแล้ว มันมาอีกแล้วหมาตัวนี้มันมาอีกแล้วหมาเทศ
อย่าให้มันเด้ออย่าให้มันเด้ออย่าขึ้นให้มันเด็ดขาดสารวัตรที่
อย่าให้มันเด้ออย่าให้มันเด้ออย่าขึ้นให้มันเด็ดขาด
บัดมาก็จะข้าวเดียวบัดมาก็จะส้มไก่แม่แต่ว่ามันก็ดีซ้ำก็มันหนึ่งตัวบ่วิดดอกบ่วิดดอกคอยว่าน่ะ
วายมันก็สิซ้ำเก่ามันหันตัวบ่หวีดดอกบ่หวีดดอกข่อยว่า
มาเถอะบุญเซียว
มาก็เสียจังไหนแล้วเนาะ
มาก็เสียจังไดแล้วเนาะ
เคยเห็นจะบอกเฮ้ยแบบนี้
ห่วยก็ท่านเคยเห็นแล้ว
เสียงมาตัวเก่าประจำไม่ดีหันไปกันตาแดงๆแม่มันละ
เสียงมาตัวเก่าข่อยจำได้ดีหันไปละตาแดงๆน่ะแม่นมันละ
สุดยอดเลย เอาจำได้
หยุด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 ก่อนเลยเกี่ยว โอ้ โอ้
เมื่อย
โอ้ย
เออกำลังตั้งฟังเนาะ
เมื่อยเด้ แล่นหนีหลายเมื่อย
มันมาใส่ละ
โอ้เดี๋ยวโอ้ยมือก็ได้หามเอ้ย
มือไวขนาดนั้นบ่ เสือมือไว
มันมาใส่ละเด้ของมึงของมึงอยู่บ่เด้ยืนถามมันอยู่นี่นะยืนถามมันอยู่นี่ละ
เดี๋ยวว่างเลยก่อน
มา ใส่ละเด้ของมึงของมึงอยู่บ่เด้ยืนถามมัน
ผุนเดียคุ้มมุมคุ้มมุมอยู่ผุนเดีย
พุ่นเด้คุมมุมคุมมุมอยู่พุ่นเด้
โอ้ผมลืมเอาเสียงเศร้าเนาะ
ไปห้างกันคนละเส้นเด้อไปสิอยู่นาเข้าใจบ่ไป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  ไปไปพลาดเดี๋ยวมึงเจ้าใส่รถเด้อไปสิพลาดอยู่บ่ตัวห้าวหยังนี่เว้ยมาแม่ทุยมาแม่ไปไป
ไว้สิพลาดอยู่บ่ตัวห้าวหยังนี่เว้ยมาแม่ทุยมาแม่
เบิดแล้ววะโอ้พี่
โอ๊ยอันไอ้ไทย แม่มึงบ่ฮอดกูไว้เถอะวะ
แม่มึงคือมาหอดกูไว้เถอะวะ มันตามมาแล้ว <laughs> ไอ้หมาเทศ
กูคือขอกำมามึงแล้วบางอย่างจำสาบ่ได้หวะ
ยังก็
กูขอกับมามึงแล้วบางอย่างมึงจำสาบ่ได้หวะ
กูขอขมามึงแล้ววังยามึงจำสาบ่ได้หวะ
จำสาบ่ได้หวะ
มามึงจะแปรโป่งได้อีหล่ะเด้อ
มา มึงอย่าแปะโป่งเด้ออีหล่าเด้อ แปะบ่ได้เด้ อันตราย
มึงอย่าหักหลังกูเด้อ ล้มสองเทื่อแล้วมึงก็ยังบ่อยู่เนาะ
มึงอย่าหักหลังกูเด้อล้มสองเทื่อแล้วมึงยังบ่อยู่เนาะ
จำสาได้ไหม
มึงจำสาได้ไหม
ยัดปืนแล้วไปเสียง มาและเด้อ มาและเด้อ
ยัดปืนแล้วไปเสียง มาละเด้อ มาละเด้อ <laughs> มันมาแล้ว มันควบมาคู่ใจมันมาแล้ว
นั่น แล่นเข้าวัดเลย แล่นเข้าวัดเลย แน่ เจ้าเด้ซั่น
ผมได้ทำเชียว
แน่ เจ้าเด้ซั่น โอ้โห ฉากนี้โหดมากครับ